จังหวัดร้อยเอ็ด คณะกรรมการบริหาร บพท.ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนแผนงานนวัตกรรม ยกระดับแพลตฟอร์มขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบเบ็ดเสร็จที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นายวนัส แต้ไพพิสิฐพงศ์ กรรมการบริหาร หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ พร้อมด้วย นายเอ็นนู ชื่อสุวรรณ กรรมการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สภาพัฒน์ ประธานอนุกรรมการ ดร.ปฏิมาจงเจริญธนาวัฒน์ ผู้อำนวยการกองการศึกษาและวิจัยเชิงยุทธศาสตร์ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์ และคณะลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ติดตามและประเมินผล กรอบการวิจัยพื้นที่วิจัยเชิงยุทธศาสตร์เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคม และกรอบการวิจัย การวิจัยและนวัตกรรมเพื่อยกระดับแพลตฟอร์มขจัดความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบเบ็ดเสร็จที่ดำเนินงานโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิชิต กัมมันตคุณ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศรีสุนันท์ ประเสริฐสัง รองอธิการบดีและคณะร่วมต้อนรับและนำติดตามผลการดำเนินการวิจัยตามโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศรีสุนันท์ ประเสริฐสัง รองอธิการบดีกล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดได้ดำเนินโครงการพัฒนาและยกระดับ สู่พื้นที่วิจัยยุทธศาสตร์เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคม จังหวัดร้อยเอ็ดระยะที่ 2 ปีที่ 2 ภายใต้การสนับสนุนทุนวิจัยจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนายกระดับพื้นที่บพท.สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรมแห่งชาติ สอวช. กระทรวงการ อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม อว.โดยได้นำคณะกรรมการลงพื้นที่ติดตามผลการขับเคลื่อนแผนงานนวัตกรรมการยกระดับแพลตฟอร์มขจัดความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบเบ็ดเสร็จ และแม่นยำพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดดังกล่าว ทั้งนี้คณะกรรมการได้ลงพื้นที่ณบริษัทสยามโคโบเฮาส์จำกัดมหาชน จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีดร.วิทูล สุริยะวนากูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสยามโกลบอลเฮาส์ จำกัดมหาชนและผู้บริหารร่วมให้การต้อนรับ โดยได้ร่วมประชุมและมีแนวทางร่วมกันในการขับเคลื่อนแผนงานนวัตกรรมการยกระดับแพลตฟอร์มขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำ พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดในหลายระบบอาทิระบบโลจิสติกส์ การให้จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ภายในอาคารสยามโกลบอลเฮาส์เป็นต้น ซึ่งจากผลการดำเนินการที่ผ่านมา ผลการจำหน่ายสินค้าสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนของกลุ่มเป้าหมายได้ หลังจากนั้นเดินทางลงพื้นที่วิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเพื่อตลาดชุมชนห้วยแอ่งร้อยเอ็ด โดยมีพันโทสังคมแสนหวังนายกองค์การบริหารตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จและคณะพร้อมด้วยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนร่วมให้การต้อนรับและบรรยายความคืบหน้าผลการดำเนินงานที่ผ่านมา จากสภาพปัญหาเดิมของสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ได้ถูกเวนคืนที่ดินทำกิน โดยทางราชการเนื่องจากเป็นที่ดินของรัฐจึงทำให้ไม่มีที่ดินทำกินทำให้มีฐานะยากจน มหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมกับอบต.โพไสส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้จนสามารถเลี้ยงตัวเองได้สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวจากการประมงและเป็นตลาดชุมชนวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเพื่อตลาดชุมชนห้วยแอ่งร้อยเอ็ดตั้งอยู่ริมห้วยแอ่งเป็นแอ่งเก็บน้ำขนาดใหญ่ของอำเภอศรีสมเด็จแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสามารถต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของอำเภอศรีสมเด็จได้หลังจากนั้นคณะกรรมการได้ตรวจเยี่ยมกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเพื่อตลาดชุมชนห้วยแอ่งร้อยเอ็ดและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอื่นๆที่เป็นเครือข่ายตามโครงการพัฒนาและยกระดับสู่พื้นที่วิจัยยุทธศาสตร์เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคมจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีสินค้าหลากหลายสามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกอย่างยั่งยืนคมกฤษพวงศรีเคนข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือโทร 099 349 6888 ไอดีไลน์ ต้น TON0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198 สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม